ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เพียว ตอบพี่
ตั้งแต่วันที่ พี่แอร์แนะนำให้รู้จักกับลอฟได้ไม่นานค่ะ
เราชอบพี่เพียว ก่อนจะรู้ว่าพี่เพียวเป็นแฟนเก่าพี่แอร์ เราผิดเอง ที่เข้าหาพี่เพียวก่อน
แต่เราก็รู้แล้วนี่ ทำไมเรายังทำแบบนี้กับพี่
เราขอโทษ เราขอโทษพี่
คิดบ้างไหมว่าพี่จะเสียใจ
คิด คิดมาตลอด
คิดเราเริ่มทำไมอะหรอ
ห้ามไม่ให้รักคนแบบพี่เพียวอ่ะ พี่แอร์ทำได้หรอ พี่แอร์ตอบล้อมสิ ทำได้หรอ
คุณคะ มีความสุขมากเลยค่ะ
ถ้าพี่แอร์โกรธอ่ะ พี่แอร์ก็ด่าเพียวมาเลย เพียวเข้าใจดีว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกยังไง ขอโทษที่ มันถลำลึกจนแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
ที่ผ่านมา คุณจะหมดรัก คุณจะไม่รอ พี่ไม่เคยโทษใครเลย นอกจากตัวพี่เอง พี่ผิดเอง ที่ไม่เลือกคุณตั้งแต่แรก พี่ผิดเอง ที่ทำให้เรื่องของเรามันพัง พี่ผิดเอง ที่ปล่อยให้คุณจมอยู่กับความเสียใจความผิดหวังมาเป็นปีๆอ่ะ แต่นี่ล้อไม่เพียว นี่คือล้อ นี่ล้อ สมควรแล้วเหรอเพียว มันเป็นคนอื่นไม่ได้แล้วเหรอเพียว
ก็ถ้าไม่ใช่ลอฟอะ เพียวก็ยังรอพี่แอร์อยู่ที่เดิม แต่มันเป็นที่ที่ เพียวต้องรอพี่แอร์ไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ พี่แอร์เข้าใจใช่ปะ พี่แอร์
นี่เหรอคำสัญญาที่ให้พี่